ณ ดินแดนชมพูทวีปอันอุดมสมบูรณ์ เมื่อหลายพันปีก่อน ผู้คนต่างใช้ชีวิตท่ามกลางความเชื่อและขนบธรรมเนียมที่สืบทอดกันมา ในนครกบิลพัสดุอันรุ่งเรือง เจ้าชายสิทธัตถะ ผู้เป็นโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ ทรงประสูติขึ้นภายใต้ร่มโพธิ์ณลุมพินีวัน ตั้งแต่เยาว์วัย พระองค์ทรงเจริญวัยท่ามกลางความสุขสบายและความหรูหราของราชสำนัก แต่ภายในพระหทัยกลับเต็มไปด้วยคำถามถึงความจริงของชีวิต ความแก่ ความเจ็บ และความตาย ช่างเป็นบ่วงที่รัดรึงเหล่าสรรพสัตว์อย่างมิอาจหลีกเลี่ยง วันหนึ่ง ขณะที่พระองค์เสด็จประพาสอุทยาน ทรงทอดพระเนตรเห็นคนแก่ที่ร่างกายร่วงโรย คนเจ็บที่ทุกข์ทรมาน และคนตายที่ไร้ซึ่งลมหายใจ ภาพเหล่านี้ทำให้พระองค์ทรงตระหนักถึงความทุกข์ที่แท้จริงของโลก และเมื่อได้เห็นนักบวชผู้สงบเยือกเย็น พระทัยก็พลันเกิดแรงบันดาลใจอันแรงกล้าที่จะออกแสวงหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์ ในยามค่ำคืนที่เงียบสงบ เจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดสินพระทัยสละราชสมบัติอันยิ่งใหญ่ ละทิ้งความสุขทางโลก ออกผนวชเป็นสมณะ แสวงหาโมกขธรรมใต้แสงจันทร์อันนวลผ่อง ทรงบำเพ็ญเพียรอย่างหนักหน่วงด้วยวิธีต่างๆ นานา ทั้งทรมานร่างกาย อดอาหารและลมหายใจ แต่ท้ายที่สุดก็ทรงค้นพบว่าทางสายกลางต่างหากคือหนทางที่แท้จริง ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ณ อุรุเวลาเสนานิคม ทรงตั้งจิตอธิษฐานมั่นว่าจะไม่ลุกตราบเท่าที่ยังไม่บรรลุธรรม 49 วันแห่งการบำเพ็ญเพียรอันยากลำบาก ในคืนวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 พระองค์ทรงเอาชนะกิเลสตัณหา มารร้ายในใจที่เข้ามารบกวน และในที่สุดก็ทรงตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงค้นพบหนทางแห่งการพ้นทุกข์ทั้งปวง ทรงประกาศสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ อริยสัจสี่ และมรรคมีองค์แปด เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ตลอดไป